สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรายังโชคดีนะครับที่ยังมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เรายังอยู่ที่ โรงซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสายสีแดงที่บางซื่อนะครับคุณผู้ชม ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ มีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวที่นี่นะครับก็คือมีขบวนรถไฟฟ้าเดินทางมาจากแหลมฉบังนะครับเดินทางมาส่งที่โรงซ่อมบำรุงแห่งนี้ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับมีตู้ที่ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดสอง หนึ่งศูนย์แปดสาม และในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับมีตู้ที่ หนึ่งศูนย์แปดสี่ หนึ่งศูนย์แปดห้า หนึ่งศูนย์แปดหก นะครับเดินทางมาถึง บริเวณโรงซ่อมบำรุงที่บางซื่อแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับรถเครนขนาด ห้าร้อย ตันที่จอดรออยู่ก่อนแล้วนะครับก็ดำเนินการยกลงรางนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ยกลงรางแล้วก็นำเข้า มาตรวจเช็คระบบช่วงล่างช่วงล้อต่างๆนะครับที่โรงเกาล้อหรือโรงเจียล้อที่อยู่ในรางเดียวกันนะครับ มาตรวจเช็คระบบเสร็จแล้วก็ประกอบเป็นขบวนนะครับคุณผู้ชมหลังจากประกอบเป็นขบวนแล้วก็ใช้รถดันเข้าไปเก็บที่โรงซ่อมบำรุงนะครับไปตรวจเช็คระบบต่างๆอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือว่าน้องหนูแดงนั้นเดินทางมาถึงโรงซ่อมบำรุงแห่งนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมเราก็เก็บภาพบรรยากาศที่โรงซ่อมบำรุงที่ลานจอดรถไฟฟ้าสายสีแดงมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ หลังจากที่รถมาถึงโรงซ่อมบำรุงแล้วนะครับประกอบเป็นขบวนแล้วก็นำมาจอดในลานจอดรถที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจอดกันเรียงรายในลานจอดแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นรถไฟฟ้าจำนวนหลายขบวนแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ที่เข้ามาจอดในลานจอดแห่งนี้นะครับก็ดูมีสีสันขึ้นมานะครับคุณผู้ชม เราผ่านไปผ่านมาเห็นครั้งคราใดก็มีความตื่นเต้นตลอดเวลานะครับเราก็รอลุ้นอย่างเดียวว่าจะได้เปิดใช้งานจริงเมื่อไหร่นะครับอยากขึ้นไปทดสอบอยากขึ้นไปใช้บริการเต็มทีแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คิดว่า เอฟ ซี หรือเพื่อนๆก็คงตั้งตารอไม่แพ้กับแอดมินนะครับ ในลานจอดแห่งนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยรถไฟฟ้าแล้วครับเหลืออีกเพียงไม่กี่ขบวนแล้วนะครับตอนนี้ที่ยังมาไม่ถึงโรงซ่อมบำรุงก็ใกล้จะครบแล้วนะครับในจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ขบวนนะครับตอนนี้มาเกือบๆจะ ยี่สิบ ขบวนแล้วนะครับคุณผู้ชม ที่ยังขาดอยู่ตอนนี้ที่เรายังไม่เห็นก็คือ ตู้ที่ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งสามหก หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งสี่หก หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งห้าหก ของสายรังสิต แล้วก็ของสายตลิ่งชันก็จะมี สองศูนย์แปดหนึ่ง ถึง สองศูนย์แปดสี่ สองศูนย์เก้าหนึ่ง ถึง สองศูนย์เก้าสี่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง สองหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ของสายตลิ่งชัน ที่ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็คาดว่าจะมาส่งที่โรงซ่อมบำรุงแห่งนี้ในเร็วๆนี้นะครับ คุณผู้ชมถ้ามีความเคลื่อนไหว มีความคืบหน้าอย่างไร เราก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบทันทีที่ขบวนรถไฟฟ้าเดินทางมาถึงนะครับ หลังจากที่ขบวนรถไฟฟ้ามาถึงแล้วประกอบเป็นขบวนแล้วทดสอบระบบต่างๆแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทยอยนำขบวนรถไฟฟ้าออกไปทดสอบการเดินรถด้านนอกนะครับ ไปทดสอบระบบไฟฟ้า ระบบราง ระบบความเร็วต่างๆนะครับ ไปทดสอบบนเมนไลน์นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่อยู่ในลานจอดก็มีการทดสอบอยู่ตลอดเวลานะครับ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับ คุณผู้ชมเพื่อให้โครงการได้เดินหน้าสำเร็จลงไปด้วยความราบรื่นรวดเร็วนะครับ คุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับทีมงานทุกท่านที่ปฏิบัติงานอยู่หน้างานตอนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยนะครับ คุณผู้ชมพวกเราก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้พวกท่านนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ เพียงหนึ่งคลิกของท่านนะครับ ปุ่มล่างด้านขวาของจอนะครับ คุณผู้ชมปุ่มสีแดงๆนะครับ ปุ่ม Subscribe ท่านใดที่ยังไม่ได้กดก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานนะครับ แล้วก็ตัวคุณผู้ชมเองก็จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเห็นมีรูปกระดิ่งกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมก็จะมีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆไปนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ในส่วนของการเปิดใช้งานนะครับตอนนี้เราก็ลุ้นเราก็รอความชัดเจนความคืบหน้าจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจากผู้บริหารนะครับว่า จะเปิดใช้งานจริงได้เมื่อไหร่นะครับแต่ข่าวล่าสุดที่เราทราบตอนนี้ก็คือพยายามที่จะเปิดให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ตามลักษณะเนื้องานตามความเป็นจริงตอนนี้นะครับถือว่าโครงการนั้นมีความคืบหน้าไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคุณผู้ชม เท่าที่เราสังเกตด้วยตาตอนนี้นะครับที่เราเห็นตอนนี้ก็คือขาดขบวนรถอีกไม่กี่ขบวนนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับตอนนี้ที่เรายังเห็นยังไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ระบบอาณัติสัญญาณต่างๆนะครับตอนนี้เรายังเห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานติดตั้งเร่งมือกันอยู่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ที่สถานีกลางบางซื่อนั้นก็ มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับคุณผู้ชมมีการทดสอบระบบต่างๆในสถานีกลางบางซื่ออยู่เป็นระยะระยะนะครับในช่วงนี้แต่ในส่วนของระบบอาณัติสัญญาณหรือส่วนควบคุมนะครับเรายังไม่เห็นความคืบหน้านะครับที่สถานีกลางบางซื่อ ก็คาดว่าเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานกำลังติดตั้งกำลังทดสอบกันอยู่นะครับในตอนนี้ ถ้าหากว่ามีโอกาสมีความคืบหน้าอย่างไรหรือใครที่ทราบรายละเอียดทราบความคืบหน้าในส่วนของที่สถานีกลางบางซื่อก็ส่งข่าวกันมาบ้างนะครับคุณผู้ชมเราจะได้อัปเดตไปด้วยกันนะครับ เราก็เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมไม่เบื่อที่จะชมทุกๆขบวนที่เดินทางมาถึงโรงซ่อมบำรุงนะครับเราก็ไม่เบื่อที่จะมาอัปเดตมาคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เราก็พยายามที่จะมาถ่ายทุกๆขบวนที่มาถึงนะครับ ว่าขบวนไหนมาถึงเมื่อไหร่วันไหนนะครับเพราะว่าแต่ละวันแต่ละครั้งที่มานั้นบรรยากาศก็ไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม บางวันอากาศสดชื่นแจ่มใสบางวันฝนฟ้าคะนองบางวันท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับแต่ละวันบรรยากาศก็แตกต่างกันการปฏิบัติงานทุกๆครั้งก็แตกต่างกันไปนะครับแต่ไม่ว่าจะสภาพอากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็ปฏิบัติงานบนพื้นฐานของความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะครับทำงานด้วยความเคร่งครัดรัดกุมนะครับคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกท่านทุกหน่วยงานทุกองค์กรเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่อยู่หน้างานที่ปฏิบัติงานอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อให้โครงการได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับเราก็ส่งกำลังใจให้ท่านให้กับทุกๆท่านอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้ก็ขอให้ปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยนะครับ หวังว่าโครงการคงจะแล้วเสร็จในเร็ววันแล้วก็ทดสอบระบบการใช้งานและเปิดใช้งานจริงในเร็ววันนะครับก็เป็นที่คาดหวังกันนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะได้ใช้งานรถไฟฟ้าสายสีแดงกันก็ขอจะได้เคลื่อนเลื่อนออกไปเลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ การเงินการทองคล่องตัวนะครับทำกิจการงานสิ่งใดนะครับก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไม่มีอุปสรรคมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ